ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຂວັນອີກແລ້ວເນາະ ຈະມາເຮັດຄລິບອີຫຍັງນັ້ນ ຖ້າຕິດຕາມນຳກັນ ໄປເລີຍ ແຕນແຕນມື້ນີ້ຂ້ອຍເອງກໍຈະມາເຮັດຄລິບ Reaction ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນກັນຄືເກົ່າເນາະ ເຮີເຮີອືມ ຈະເປັນເພງທີ່ຫາກະປ່ອຍອອກມາມື້ນີ້ມາດໆມື້ນີ້ເອງ ປະມານຈັກໂມງທີ່ຂວັນກໍນັບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເປັນເພງຂອງແກັງຜູ້ບ່າວໃສ່ມອງນັ້ນເອງຮະ ທີ່ເພິ່ນປ່ອຍອອກມາກໍເປັນຢູ່ໃນຊ່ອງຂອງ T'JAME UNO ນະ ທຸກຄົນກໍໜ້າຈະຮູ້ຈັກກັນດີຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າໃນຊ່ອງຂອງເພິ່ນກໍມີເພງດັງຮອດຮ້ອຍລ້ານວິວນັ້ນເອງ ຮ່າໆ ທຸກຄົນກໍໜ້າຈະໄດ້ຟັງແລ້ວທີ່ບອກ ຄືຂ້ອຍເອງກໍໄດ້ຟັງມາແລ້ວ ເປັນເພງຂອງ G X ทู นะฮะ ใส่ใจได้แค่มอง ใช่มองได้ทั้งเปล่า ใส่ใจอ้ายนี่นะสะพาไปกินแกงหน่อไม้ทุยบ่ยอก เล่นไปซะเนาะอื้อหือก็ถือว่าปัจจุบันนี้ก็ฮอดร้อยล้านวิวแล้วทุกคน ทุกคนได้อัปเดตใหม่แล้วบ่เป็นเพลงที่ม่วนนะฟังแล้วก็ม่วน พอเสียงกูดม่วนหลายทุกคน แล้วก็ผมไม่อาจทำหาก็เสียงกูดกับเสียง T'JAME UNO นี่สุดยอด เสียงเพิ่นเพราะดีนะ ใน entertain ก็ได้แบบกะท่าจากท่าเต้น แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยเพลงออกมาใหม่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบเนาะ เพิ่นได้ปล่อยออกมาแล้วเป็นเพลงผู้บ่าวบ้านนาຖືກເທสอง อือหือสุดยอดเลย แต่เขายังบ่ได้เบิ่งเทื่อหากระซิบมาเบิ่งนำกันนี่แหละปิ่นเพลงปล่อยออกอยู่ในช่องของ T'JAME UNO เนาะทุกคนก็น่าจะ Subscribe ละขวัญก็ Subscribe มาแล้วกดไลค์ทุกเพลงเลยถือว่าออกในช่องของเพิ่นก็เป็นเพลงที่ม่วนทุกเพลงเลยสำหรับขวัญแต่คนอื่นก็บ่ฮู้คือกัน แต่สำหรับเราว่าม่วนเพราะว่าเด็กน้อยอยู่บ้านเราเขามักฟังกันนะบ่เว้าหลายนะที่เขาจะมา Reaction มื้อนี้ก็เป็นเพลงนี้เลยบ่าวบ้านนาຖືກเทสองอ่ะฮะฮ้องด้วย T'JAME UNO feat กับ G X ทู หรือ มิสเตอร์ Good แล้วก็น้อย เค ทู พี นะน้อย เค ทู พี ถ้าชื่อบ่ผิดก็อยู่ในเพลงของมาลอกบ่มาลอกของ T'JAME UNO เนาะตะกี้ก็ฟังนะม่วนรายละเอียดหรือว่าเนื้อห้องเพลงนี่ก็ T'JAME UNO แล้วก็ G X ทู และน้อย เค ทู พี เนาะเพิ่นได้แต่งนำกัน และ beat ก็จะเป็น T'JAME UNO เฮาเฮ็ดเอง แล้วก็ mix กับ T'JAME UNO นะ video editor เนาะ video edit ก็จะเป็น Mac Master and เป่าวะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยสนับสนุนโดยโสภณานั่นเอง เสียใหญ่ของเขาก็ยอดหลายๆคลิปเนาะที่เพิ่นให้เรามาก็ดังแต่เฮาก็ติดตามเพิ่นคือกัน เพิ่นเฮ็ดคลิปเป็นคลิปแนวกินแล้วก็เฮ็ดเพลงทยอยออกมาแด่อ่ะบ่หลายเนาะเฮาไปเบิ่งนำกันเลย พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วทุกคนก็ขอกรุณา Subscribe ให้ขวัญแด่เด้อถ้า Subscribe แล้วเฮาไปเบิ่งนำกันเลยไป ອືມ ວ້າວ ຂຶ້ນມາໂດຍເຫັນກູດເນາະ ເປັນຄົນເປີດຊາດ ອືມ ທ່າເຕັ້ນເພິ່ນຄັກ ເສື້ອນີ້ກໍຈະແມ່ນຢູ່ຮ້ານໄອ້ບອບຟີແມ່ນບໍ່
โอ้น้องเอ้ยไปอยู่ในเมืองมาตั้งสี่ห้าปี
ໂອ້ ສຽງ ກູດ ນ້ອງ ເອີຍ
ตอนที่เจ้าจะไปเจ้าบอกว่าจะกลับมา baby
ວ້າວ ລວມຊຸດໃຫຍ່ ເລີຍ ໂສພະນາ ກໍມາ
อ้ายก็เลยต้องท่าเจ้าอยู่บ่อนเถียงนาบ่อนที่เฮาสองคนนั้นเคยสัญญา
ບິກໃຫຍ່ກໍມາ ດ້ວຍ ເທ່ເນາະ ກູດເດັ່ນກວ່າໝູ່ເລີຍ
ว่าเฮาทั้งสองคนจะฮักกันไปตลอดกาลแต่ว่าตอนนี้เจ้านั้นยังบอกกลับมา
ເສື້ອ ກໍ ສີ ເຫຼືອງໆນະ
หรือคำที่เจ้าบอกเป็นแค่ลมปากที่เฮ็ดให้ข้อยผิดหวังโอ้เป็นแต่สร้างบ่ว่าฮักกันหลังจากนั้นเจ้าก็หนีจากเจ้าบ่ฮักกันแต่ว่าเจ้านั้นปล่อยให้ข้อยต้องอ้างว้างโอ้แม่น้องนางถ้าเจ้าบ่ฮักเจ้าก็อย่ามาตัวกัน
ອໍ ໂທນສີ ເອັມ ວີ ນີ້ ສາກຫຼັງທີ່ວ່າ ໃບໄມ້ໃບ ຫຍ້າ ທີ່ວ່າເຮົາ ຕາຍເລີຍ ໂອ້ ຊັອດນີ້ງາມ ຊັອດນີ້ງາມ ຢູ່ສະ ຢູ່ ຕາດເນາະ ແຣັບ ກໍມ່ວນເວີຍ ແຣັບກໍ ມ່ວນ
บ่รวย
ຄົນນີ້ແຣັບກໍມ່ວນ
อ้ายบ่แซ่บสาวดังแมบ
ອ່ າ ສຽງ
บ่สนใจ
ປ່ຽນສຽງ ແລ້ວ
แต่อ้ายยังคอยอยู่เถียงนา
ອ່
ถ้าเจ้ากลับมาแต่เจ้าไปมีใหม่โอ้ย
າ ສຽງປ່ຽນ ໄປ จีเจมนวลมาແລ້ວ
เอ้ยจะไปในเมืองและจะบอกกลับมา
ສຽງ ມ່ວນ ແທ້ໆ ຄົນນີ້
และปล่อยให้อายต้องท่าเสียเวลากับการรอคอยเอ้ยไอ้ยังคอยไอ้ยังคอย
ເສຍ ເວລາ ມ່ວນໄໝ ສຽງເພິ່ນ ມ່ວນຫຼາຍ
อยู่ที่เถียงนาน้อยไอ้ยังคอยอยู่บ่อนนี้
ອື
หวังจากมือจากวันจะกลับมานะสอตีแต่ว่าสุดท้ายเจ้าก็ลับลาเลยคนดี
ມ ໜ້າຈະຢູ່ ຕາດບໍ່ ແມ່ນ ເສື້ອງາມ ເສື້ອ ງາມ
คบกันตั้งสองปีเธอว่าจะไปในมือเดียวแล้วเจ้าบอกกลับมาแล้วปล่อยให้อายอยู่คนเดียวและอายมีน้ำตาพวกคำบอกลาจากบางคนและเจ้าบอกหัวซา
ຄູ່ເອັນເຕີ ເທນ ໄດ້ດີ ສຽງ ມ່ວນວ່ະ ຄືມ່ວນວ່ະ ທີ່ເຈມນວນນີ້ສຽງເພາະຢູ່ແລ້ວນະທຸກຄົນ
เจ้าบ่กลับมา เจ้าไปในเมืองจนห้าปีโอ้น้องแม่การดาอ้ายคิดฮอดเจ้าได้คนดีอ้ายนั้นมีน้ำตาเวลาคิดฮอดเจ้า
ເຈມນວນກໍ ມ່ວນອີກ ນ້ຳຕາ
baby อ้ายนั่งอยู่เถียงนาและสิถ้าเจ้าอยู่บ่นี้
<laughs> ທ່າເຕັ້ນມາແລ້ວມີແຕ່ແນວແປກໆໄວ້ ຕິດຕາເລີຍ ບໍ່ມີໃຫ້ຜິດຫວັງເລີຍ
On the beat.
ຊັອດນີ້ງາມນະ ຊັອດນີ້ງາມຂອງ ຈີ ເອັກ ສອງ <laughs> ອ້າວ ນ້ອຍ เค ทู พี ມາແລ້ວ
โอ้
ຍັງອີກຍັງ
น้องเอ้ย
ເຫັນ ແວບ
ไปอยู่ในเมืองมาตั้งสี่ห้าปี
ໆ ໂອ້ ນ້ອງ ເອີຍ ໂອ້ ຄຳນີ້ເພາະວ່ະ ມັກມັກມັກວ່ະ
ตอนที่เจ้าจะไปเจ้าบอกว่าจะ
ໄດ້ໃຈໄປ ເລີຍ
กลับมา baby อ้ายก็เลยต้องท่าเจ้าอยู่บ่อนเถียงนาบ่อนที่เฮาสองคนนั้นเคยสัญญาว่าเฮาทั้งสองคนจะฮักกันไปตลอดกาลแต่ว่าตอนนี้เจ้านั้นยังบอกกลับมา
ທ່າເຕັ້ນບິກ ໃຫຍ່ນີ້ ສຸດ ຍອດ
หรือคำที่เจ้าบอกเป็นแค่ลมปากที่เฮ็ดให้ข้อยผิดหวังว่าเป็นแต่สร้างบ่ว่าฮักกันหลังจากนั้นเจ้าก็หนีจากเจ้าบ่ฮักกันแต่ว่าเจ้านั้นปล่อยให้ข้อยต้องอ้างว้างโอ้แม่น้องนางถ้าเจ้าบ่ฮักเจ้าก็อย่ามาตัว
ແຣັບມາ ລະແຣັບມາລະ ມາລະ ໂລລະ
ละแม่นว่าเจ้า
กัน
ອ້າວ
บ่ ละสู่ผู้งามน้องสามไว้ เจ้าคือมาถิ่มอ้ายไป แล้วก็ลืมเลยสัญญาสองเฮา
ท่าเต้นของ T'JAME
เจ้าจากไปมันก็หลายปีอ้ายเจ็บช้ำมันก็หลายทีอ้ายฮักเจ้านะ baby เฮ็ดจังไดโอ้คนดี
อ่าน้อย เคทู พี มาแล้วนะ ใส่ชุดดำมาเลย
ก็ญ้อนว่าใจอ้ายฮักเจ้าแฮงนะ baby
สุวรรณาจตุนะ
ถ้าเบื่อเมืองกรุงก็กลับบ้านนาเด้อคนดีเอ๊
รถนี้จะเป็นรถสามล้อวะจัก
ยังจำได้บ่ในภาพเก่าๆที่เฮาเก็บป่าและภาพต่อมาสองเฮาก็ไปดำนา
location ก็จะมีอยู่สามสี่มอนเลยนะเท่าที่เห็น
แต่ว่าตอนนี้เจ้านั้นกลายเป็นคนที่เย็นซา เจ้าไปอยู่เมืองกรุงแล้วเจ้าก็กลับ
สองปีเจ้าว่าเจ้าไปในมือเดียวแล้วเจ้าบอกกลับมาแถมปล่อยให้อ้ายอยู่คนเดียวและอ้ายมีน้ำตาเพราะคำบอกลาจากบางคนและเจ้าบอกหัวซาเพราะที่ผ่านมาเป็นเพียงลมเจ้าบอกกลับมา
ม่วนว่ะ ม่วนเว้ย
เจ้าไปในเมืองจนห้าปีโอ้น้องไม่การดาอ้ายคิดฮอดเจ้าได้คนดีอ้ายนั้นมีน้ำตา
แบ็คกราวด์ท่าเต้นทั้งหลังนี่ได้ใจขนาดเอาแล้วแต่คนสิเฮ็ดเนาะ
เวลาคิดฮอดเจ้า baby อ้ายนั้นได้เคียงนางและสิถ้าเจ้าอยู่บ่นี้
ที่เด่นที่สุดก็คือที่เจียมมันแหละเด่นที่สุดเลย
On a beat, hey, yeah.
โอ้ ชื่อถือว่าจบไปละตบมือชมเชย ม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายทุกคนม่วนม่วนม่วนบอกได้คำเดียวม่วนเพลงนี้เสียงเพราะเป็นพิเศษมาได้เลยเอ้ยชื่อบ่ผิดนะคำนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยเด้อเฮาก็ฟังไปแล้วนะแต่ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าม่วนคือเก่าแฮงม่วนม่วนม่วนคือเก่าหั่นแหละทุกคนเพราะว่าสองไอ้น้องเพิ่นน่ะเสียงดีหลายอืมมักท่อนแรปของ จี เอ็กซ์ ทู นะบัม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 ท่อนรู้อันน่ะยอด มักมักมักแล้วก็จะมีท่อนนึงบ่ท่อนเอื้อนนะแต่ว่ามัก location ที่เพิ่นเลือกหลายเนาะคือ location ที่เฮามักอยู่ตาดก็จะเป็นช็อตที่ จี เอ็กซ์ ทู เนาะที่เบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันจะมีซาก background ข้างหลังที่เป็นน้ำตกตาดที่ตกลงมา สีข้างหลังมันจะเบิ่งแล้วเฮาเบิ่งสีใบไม้จะออกโทนแบบตายๆบ่ <laughs> นี่ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่โดยรวมแล้วสุดยอดโดยรวมสุดยอดม่วนเลยแหละม่วนทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งของลาวเขาแหละที่หากระปล่อยออกมาแล้วก็ปล่อยอยู่ในช่องของเพลงดังอีกเนาะทุกคนก็น่าจะฮู้กันแล้วเพราะว่าสองไอ้น้องเพิ่นสุดยอดเก่งหลายแล้วก็ประสบความสำเร็จในวัยหนุ่มเนาะวางก่อนๆนี้เพิ่นก็ได้ซื้อรถเป็นของขวัญให้พ่อให้แม่และเปิดตัวแฟนสาวที่ว้าบ่อยากจะเว้านะทุกคนงามงามงามแฟนของที่ T'JAME นี่งามอืมก็ฝากทุกๆคนไว้เนาะก็เข้ามาปั่นวิวเนาะให้มันฮอดร้อยล้านวิวคือเพลงที่เพิ่นได้ปล่อยออกมาก็ขอฝากทุกๆคนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะก็ฝากไว้เท่านี้ก็ขอ ໃຫ້ມັນປັງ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 ຮອດຮ້ອຍລ້ານວິວເນາະ ໂອເຄ ກໍຖືວ່າເຮົາກໍຟັງແລະວິເຄາະໄປແລ້ວ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພມານະທີ່ນີ້ດ້ວຍເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນຄວາມຄິດເຫັນສ່ວນຕົວນະ ແຕ່ຄົນອື່ນຊິຄິດແນວໃດກໍຊ່າງເຂົາ ແຕ່ນີ້ກໍຄວາມຄິດເห็ນສ່ວນຕົວເລັກໆນ້ອຍໆທີ່ເຮົາຄິດເห็ນກັນ ທ້າຍທ້າຍສຸດນີ້ກໍມີສອງສາມຄຳຊິບອກຄືເກົ່າ ຮັກເດີ້ຮັກນະຈ້າ ກ່ອນທີ່ຈາກກັນໄປກໍຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ນະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂວັນແດ່ ຕົວນ້ອຍໆจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มຄົນບໍ່ເວົ້າຫຼາຍທຸຍ <laughs> ກໍຝາກຕິດຕາມກັນໄວ້ເລີຍເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຕາມເຄີຍນະ ກໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ເຈີກັນນະຈ້າ ຮັກເດີ້ ສຸດຍອດ ບອກໄດ້ຄຳດຽວ ສຸດຍອດ ຍອດຍອດຍອດໄປແລ້ວ.